โอเคฮัลโหลสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมที่เกม LINE Rangers อีกเช่นเคยนะครับผมนะโอเคนะครับผมในที่สุด Ranger ใหม่ของรอบใหม่นะครับผมในเดือนนี้ก็มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็มันมาแบบตั้งแต่โอ้โห มาตั้งแต่วันที่20เท่าไหร่วะจำไม่ได้ <laughs> นั่นแหละมาได้สักพักแล้วแต่ว่าผมก็ ไม่ได้เปิดนะเพราะว่าผมคิดว่ารอเปิดตู้เพิ่มโอกาสน่าจะได้ชัวร์กว่านะครับผมนะก็เลยแบบรอทำคลิปวันนี้เลยนะครับผมซึ่งก็มาที่เรียบร้อยแล้วตู้เพิ่มโอกาสนะครับผมแล้วก็นี่นะครับผม Ranger ไม่ใช่ Ranger สิ เกียร์อุปกรณ์นะครับผมอุปกรณ์เกียร์เนี่ยมาเป็น8ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับผมน่าจะมีแจกด้วยแหละนะครับผมอย่างไรก็ต้องแจกนะตัวเกมนะครับผมแล้วก็มีแพ็กสุ่ม Ranger นะครับผมของเดือน นี่แหละพฤษภาคมนะครับผม Ranger token หรือ Ranger NFT ก็ มาเป็นดาวินชีร่างทองนะก็น่าจะเป็นธาตุแสงแหละ <laughs> ถ้าเป็นร่างทองแบบนี้นะครับผม ซึ่งก็แน่นอนเนาะ จะซื้อทันหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันก็มันมาวันที่1นะครับผมแล้วก็ตอน4 โมงเย็นนะครับผมรอจับจองกันได้เลยรอซื้อกันได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปทำแบบสอบถามด้วยนะครับผมมันจะแจกของรางวัลตั๋วกาชา5ใบนะครับผมนี่นะนี่ไงมีแจกจริงด้วย120 วันนะครับผมจะแจกเป็นหูฟังแจกฟรีนะครับผม8ดาวแล้วเก็บ8ดาว ก็ต้อง login อีกยาวแหละ <laughs> นะครับผมโอ้ยาวมากเลย ไม่รู้นะครับผมว่าเดือนนี้ไม่ใช่สิมันมีเดือนนี้แจกด้วยนะครับผมก็วันที่28ไหมใช่ไหม28หรือว่าวันที่18นี่แหละจำ ไม่ค่อยได้เมื่อกี้มันขึ้นอยู่ผมก็ลืมกดดูไม่ใช่สิผมก็ลืมดู ผมดูผ่านๆเองเมื่อกี้นะครับผม <laughs> ขออภัยมีเกียร์มาแล้วเรียบร้อยแล้วก็มาเป็นหลายอันด้วยนะ ไม่ใช่แค่เป็นหูฟังนะมีดาบเมื่อกี้ด้วยนะครับผมแล้วก็มี โอ้โหกิจกรรม quest ประจำวันอีกแล้ว <laughs> เก็บเทียนนะครับผมแล้วก็มีของแจกเป็น กบร่าง hyper แล้วก็มีอะไรเนี่ยเป็น item ชิ้นใหม่นะน่าจะเป็นเกี่ยวกับเกียร์8ดาวนะผมคิดว่าไอ้ขนนกสีแดงๆนี่นะครับผม เนาะแล้วก็มีตั๋ว reset ความสามารถ9ดาวมาแจกให้อีกด้วยนะครับผมก็มันก็ต้องทำอยู่แล้วเนาะเพราะว่าของรางวัลมัน ก็ดีอยู่นะครับผมมันถือว่าโอเคอยู่นะครับผม ถือว่าก็ได้อยู่นะครับผมแต่ว่าทำยากหน่อยนะ <laughs> มันต้องห้ามพลาดนะครับผมโอเคเราอย่าพูดมากทำเพลงนะครับผม แล้วก็มาเปิดตู้กาชาเลยดีกว่านะครับผมแต่ก่อนที่จะเปิดขออนุญาตมาดูเกียร์ชิ้นใหม่สักหน่อยก็แล้วกันนะครับผมของเดือนนี้ ก็อันแรกนะเป็นดาบนะครับผมเป็นดาบสายน่าจะเป็นว่องไวนะครับผมโอ้โห <laughs> เป็นดาบ8ดาว มี พลังโจมตีกายแล้วก็โจมตีโดน skill โดนแน่นอนอ๋อมีโดนแน่นอนด้วยนะครับผมแล้วก็ ลด cooldown Ranger นะครับผมอันแรกดีเลยนะครับผมนะ ผมว่าโอเคอยู่นะ ถ้าใครจะเปิดเกียร์เนี่ยลุ้นอันนี้ได้เนี่ยก็คงจะดีนะครับผมแต่คิดว่าน่าจะได้ยากนะครับผม <laughs> แต่เกตดาวผมยังเปิดไม่ได้เลยอ่ะไอเรื่องอะไรจะเปิดแบบดาวได้วะ <laughs> โอเคชิ้นต่อไปนะครับผม อันที่2ในตรงนี้ก็ เป็นสายใบพริบใช่ไหม แล้วก็อะไรเนี่ยลดแร่ แม่นยำ skill แล้วก็หลบ skill น่าจะเป็นเกียร์ ช่องกลางเปล่าหรือตกแต่งวะ น่าจะประมาณนี้แหละ อันแรกน่าจะเป็นเกียร์อาวุธนะครับผม อันที่2โอ้ตกแต่งชัวร์แน่นอนอันที่3พูดผิด อันที่3นะครับผม ก็เป็น น่าจะตกแต่งที่ผมพูดไปนั่นแหละ ก็พลังชีวิตต้าน skill หลบ skill ก็ดีนะอันเนี้ยเป็นเกียร์ที่ค่าพื้นฐานมากเลยนะครับผม เป็นสาย ว่องไวเหมือนกันนะครับผม เป็นรูปสายฟ้าเนาะ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะครับผม คือไปวุ่นวายกับเกมอื่นอยู่นะครับผม มันก็เลยจำสับสน <laughs> นะครับผม เล่นเกมหลายเกมนะตอนนี้ <laughs> นะครับผม แล้วก็ ไม่ใช่ดิ ไม่ได้ยุ่งละ <laughs> คาแต่เล่นเกมแล้วก็ดูหนังฟังเพลงเรื่อยเปื่อยไปวันๆนั่นแหละ ขี้เกียจพูดง่าย <laughs> พูดง่ายๆว่าสั้นเถาะ <laughs> แต่ผมจะพยายามลงให้ได้บ่อยๆแล้วกันไหนๆก็ว่างแล้วนะครับผม ตอนนี้ว่างงานนะ นะครับผม ก็เลยได้ทำคลิป บ่อยๆหน่อย แล้วก็เยอะๆหน่อย เห็นไหมก็มีเกมล่าสุดเนาะ ก็ลงไป ก็เป็นเกม Demon Slayer นั่นแหละที่ผมเล่นนะครับผม ผมทำมาก็เล่นได้นะครับผม โอเค พูดมากพอแล้ว เราเปิดเลยดีกว่า อันนี้อยู่กันที่ ID หลักนะ ลืมบอก Ranger ของเดือนนี้มันเป็นยังไงบ้าง Ranger ของเดือนนี้มันก็ ผมว่ามันก็พอใช้งานได้นะ ไอ Ranger ปกติ นะครับผม พอใช้งานได้นะ ไอ Moon เป็นจระเข้นั่นแหละ แล้วก็ Brown นะครับผม ตัว Brown ธาตุแสงนี่ก็ผมว่ามันเป็นสายว่องไว damage น่าจะโหดน่าดูนะ เพราะว่ามันก็ยืนไกลด้วย ทะลุอมตะด้วย ทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังด้วย ผมว่ามันน่าจะได้อยู่นะ buff ก็เป็น buff วิ่งให้ด้วย ถ้ามัน เขาเรียกอะไร ถ้ามัน buff เร็วเนี่ยก็น่าจะสุดยอดเลย ผมยังไม่ได้นะ ผมยังไม่รู้ ผมก็ยังไม่ได้ไปดูคนอื่นด้วยนะครับผม <laughs> คือมัวจะไปดูอนิเมะอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็นี่แหละ <laughs> เล่นไปวันๆนะครับผม ไม่ได้สนใจข้อมูลอะไรเลยผมเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห เย็ดเก้ พอเดือนของมันไม่มานะ ไม่ออก แต่พอมันเป็นเดือนนี้ออกเฉย <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้ตัวที่เรายังไม่เคยได้นะครับผม แล้วก็พอที่จะ ทำให้มันเป็น5 ruby แล้วก็ ร่าง ultra หรือเปล่า อาจจะทำอยู่นะครับผม อาจจะทำเล่นอยู่นะ <laughs> หรืออาจจะไม่ทำก็ได้นะครับผม โอเค ผมจะเปิดด้วยตั๋วกาชาอย่างเดียวนะ ID หลัก เพราะว่า ผมอยากได้ ruby ให้ถึงประมาณสัก 5,000 ก่อน หรือมากกว่านั้นได้ก็ได้ยิ่งดีนะครับผม ผมจะมาเปิดเป็นเกียร์ collabo น่าจะเป็น8ดาวเหมือนกันนี่แหละ ผมหวังว่าผมจะเปิดได้แล้วกันนะ ไม่ collabo ไหน collabo หนึ่งนะครับผม เป็นเกียร์นะ <laughs> คือจะเห็น เลยอะว่า ID หลักเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ ruby เปิด ตู้กาช่าหา ranger หาเกียร์ไม่ได้เปิดหาเลย เดือนนี้ก็เหมือนกันอาจจะไม่หานะครับผมไม่ใช่อาจจะดิไม่หาเลย เพราะว่า ผมอยากจะทุ่มเทเก็บมากเลยนะครับผม <laughs> ก็รอดูเอ้าเฮ้ย มาแล้วนะครับผมเพิ่มโอกาสจริงนะเปิดได้อยู่นะครับผมนี่ เจ้าอะไรเนี่ย เจ้าจระเข้ Moon ถือว่าได้อยู่นะเหลือแค่เป็น Brown ไอ้ Brown ชื่ออะไร Brown เลยวะ <laughs> ลืมชื่อ นั่นแหละ Brown ธาตุแสงธาตุใหม่นะ น่าจะรู้กันนะครับผม <laughs> เป็นตัวหน้าตัวนั่นแหละโอเค มาอีกหรือเปล่ามาอีกไหม Brown ธาตุแสง ปึ๊บโอ้โห อ่ะอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายเดี๋ยวเราก็จะเก็บสักประมาณ20ตัวกาชาเพื่อไปเปิดแสงมืดเก่าแล้วกันเผื่อมันมานะครับผมช่วงกลางๆเดือนเหมือนเดิม นะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าจะมาเป็นตัวอะไรแต่ว่ามันน่าจะมาเป็นตัวโหดๆอยู่แหละผมก็คิดว่านะ <laughs> ก็เปิดแค่นี้พอเห็นไหมตัว Moon ตัวนี้นะครับผม จระเข้ยักษ์นี่ถ้าเป็นร่างอัลต้า ก็เป็นมี บัฟอะไรเนี่ย เพิ่มพลังโจม เพิ่มพลังป้องกันนะครับผมพื้นที่แล้วก็เปลี่ยนจากการโจมตีปกติเป็นโจมตีพื้นที่นะครับผม แต่ว่าเสียอย่างนึงนะเสียอย่างเดียวนะไอ skill damage มันเนี่ยไม่ทะลุอมตะเสียอย่างเดียว <laughs> แต่ก็น่าจะพอได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ส่วนความสามารถ hyper เอ้ยไม่ใช่ความสามารถ9ดาวน่าสนใจอยู่ก็คือมีความสามารถ หยุด5วินะครับผม มาเปิดต่อที่ ID ที่2เลยดีกว่านะครับผมอย่างน้อยเราก็ได้ ID หลักมาที่ร้านแล้วหวังว่า ID 2จะดวงดีได้นะครับผม <laughs> ถ้า ID 2บังเอิญเปิดได้เหมือนกันเนี่ย แล้วเปิดเป็นธาตุแสงได้เนี่ยคงจะสุดยอดน่าดูอะ <laughs> นะครับผม โอเคนะ แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะผมคิดว่า เพราะว่ามันก็ ทีมเดิมก็โหดอยู่นะครับผมเพราะว่ามันก็เล่นได้อยู่ครับผม แต่เสียอย่างเดียวคือ อยากจะได้เกียร์มาเพิ่มจริงเลยให้มันแข็งแกร่งกว่าเดิม <laughs> ก็ เหมือนกันแหละไม่น่าจะเก็บไม่ใช่ดิไม่น่าจะเปิด ด้วย ruby เหมือนกันแหละ ID เนี้ย ID ที่2เดี๋ยวจะเปิดแค่ตั๋วกาชาแล้วกันเก็บไว้สัก20เหมือนเดิม โอเคจัดไปผมไม่กดยกเลิกอะไรหรอกขี้เกียจกด <laughs> เคยกดแล้วครับผมไม่ได้หาอะไรเลยแค่ได้แค่แบบลุ้นลึกลับขึ้นเฉยๆนะครับผม <laughs> โอ้มันไม่เคยได้นะผมก็เลย หลังๆมาไม่เคยได้นะครับผมก็เลย นี่แหละกดแม่งข้ามๆไปเลย นะครับผมได้ยินเสียงกบแกบอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผม <laughs> หมามันเดินเหยียบใบไม้นะ ถ้าได้ยินเสียงใบไม้แห้งโดนเหยียบก็ขออภัยด้วยนะครับผมพอดีมา มานั่งเล่นอยู่ที่ นอกบ้านนะครับผมอยู่ที่เถียงนาอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับผมใต้ต้นไม้นะครับผมร่มไม้นะครับ <laughs> มันถึงจะเย็น <laughs> อยู่บ้านมันร้อนนะครับผมเลยมาทำคลิปอยู่ตรงนี้แหละ เปิดไปเรื่อยๆ ปึ๊บ โอ้โหดูเหมือนจะดีนะแต่ไม่ดีนะครับผมตัวนี้ <laughs> มาแบบ สง่ามาก ใช้ไม่ได้นะครับผมใช้ไม่ได้ เปิดไปอีกรอบนี้หวังว่าจะมาหน่อย คือมันก็หวังอ่ะลึกๆก็หวังอยู่โอ้โห <laughs> มาเป็นตัวงี้ก็ไม่ไหวนะ น่าจะเกลือเลยหรือเปล่า ไม่อยากเกลือเลยฮัลโหล ผมไม่อยากเกลือนะผมไม่อยากเกลือเพราะฉะนั้นมาปุ๊บโอ้โห เซ็ง <laughs> เซ็งเซ็ง บอกเป็นยังครับผม ปึ๊บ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 กระพริบตา ยังไงมาเลยหรือเปล่า โอ้โห ตัวอะไรฟะเนี่ย ตัวนี้ผมว่ามันได้ง่ายมากเลยน่าจะเป็นแบบตัวเกลือแล้วแหละคิดว่านะครับผมโอ้ตอนมันมาแรกๆเนี่ยมันมาพร้อมกับถ้าจะไม่ผิดนะ น่าจะ Moon ชุดเยลลี่ตอนนั้นคือโอ้ได้ยากโคตรๆเลยกลัวจะได้ในแต่ละ ID <laughs> แต่หลังๆมาเปิดได้โคตรของโคตรง่ายเลยเนาะ มา มองดูแบบทะมักทะเม่นยังไงเอ่ยมาเลยหรือเปล่า <laughs> โอ้พิโก้ไม่ไหวเลย ตัวดีๆกว่านี้ไม่มีหรอ มาหน่อยมาหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไหลปึ๊บ ต่อไม้ โอ้ ไม่เอาสิ ปึ๊บอ้าวพีโก้อีกโอ้โหเจริญพร <laughs> เจริญพร ให้ตาย โอเคมาเปิดต่อที่ ID ที่3กันเลยดีกว่าเป็น ID ที่ <laughs> เกลือมานานมาก ของโคตรมากเลย นะครับผมก็หวังว่าลึกๆเนี่ยจะเปิดได้สักหน่อยก็ได้นะครับผม รอบที่แล้วก็มาเป็น Overlord นะครับผมโคโลโบก็เปิดไม่ได้นะสำหรับ ตัวอาเบโดแล้วก็ท่านไอซ์นะครับผมไม่ได้เลย เซ็งนะครับผม คือก็อยากได้ตัวเพิ่มเติมมานะมันผมว่าตัวทีมของผมเนี่ยมัน ยังอ่อนอยู่นะยัง ไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะ ID เนี้ย ID 3ของผมเนี่ย เป็น ID เดียวมั้งที่โอ้โหโค้ดไม่ลงตัวเลย <laughs> นะครับผม ขอดู skill ก็คล้ายๆกับโยมินั่นแหละนะครับผม ตัวใหม่เนาะ แต่ว่ามันไม่คล้ายตรงที่มันทะลุอมตะได้นะครับผม buff ไม่ใช่ buff สิ ไอ้ damage skill เป็นกระเด็นถอยหลัง นะครับ แต่ว่าอันเนี้ย ไอ้บาวโยมิจะเป็น stun นะครับผม ไม่ทะลุ มันก็ต่างกันแหละ ผมว่าไอเนี้ยน่าจะโหดกว่านะ <laughs> มาตัวแบบนี้อีกแล้วอ่ะผมคิดว่าผมจะเปิดตัวกระช่างหมดเลยแล้วกัน เพราะว่าเราแน่นอนเนาะโคตรของโคตรอยากได้เลย ID 3เนี่ย หวังว่าจะไม่เกลือแล้วกันเนาะ เอาคือ มาแล้วพริบตาคายปุ๊บแล้วเป็นซูเปอร์แมนไม่ใช่แล้ว ฮึบนั่นเป็น <laughs> กินไว้เค็ม โอเค ยังไม่ออกยังไม่ออก สงสัยผมจะเปิดผิดช่วงไหม ตอนที่ผมเปิดเนี่ย บาง ID ก็เปิดตอนกลางคืนบาง ID ก็มาเปิดตอนเช้าบาง ID ก็เปิดตอนเที่ยงนะครับผม แต่ไม่รู้แต่ไม่บอกนะว่า ID ไหนเปิดเวลาไหน <laughs> โอเค เอาฮึบตัวนี้ล่ะโอ้โห ไม่ไหวจะเคลียร์ มันเปิดได้เปิดยากเปิดเย็น ไอ้ล่าสุดแบบสอบถามมันถามว่า ตัว Ranger มาใหม่เนี่ย <laughs> สุ่มได้ ยากมากน้อยเพียงใดผมตอบไปเลยว่าได้ยากของโคตรของโคตรยาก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 มากเลย <laughs> นะไม่เคยจะออกตัวที่ต้องการสักที <laughs> ผมไป ทำแบบนี้เลย <laughs> ไปกรอกแบบสอบถามแบบนี้เลยนะ ใครที่ทำแบบสอบถามแล้วก็อ่านด้วยอะไรเงี้ย ที่ไม่ได้ทำแบบกากาไปเฉยๆเนี่ยก็น่าจะรู้นะว่าอยู่ข้อไหนนะฮะ <laughs> โอเค ปึ๊บโอ้ยยังมาอยู่7 ดาวอยู่เลยอ่ะโอ้โห รูบี้เราไม่มีนะเราก็ไม่เปิดนะครับผมคิดว่าน่าจะรอไปเปิดแบบนู่นแหละโคโลโบดีกว่านะ จะเก็บยาวแล้วนะครับผม ID 3ของเรา มาเปิดต่อที่ ID ที่4กันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวเปิดหมดทุก ID เลยดีกว่านะผมลืมพูดไปตั้งแต่ข้างต้นเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเปิดหมดทุก ID เลยนะครับผม คลิปก็จะ ยาวหน่อยแล้วกันนะครับผมแต่ก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมลุ้นช่วยผมหน่อย <laughs> ก็แล้วกันนะครับผม ว่า ID ไหนของผมเนี่ยมันเปิดได้บ้างนะครับผมนะก็ ลุ้นดูพร้อมๆผมหน่อยแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับ มา ID ที่4หวังว่าจะเปิดได้เหมือนท่านไอซ์กันแล้วกันนะครับผมแบบฟุกแบบได้เลยนะท่านไอซ์เนี่ยฟุกของฟุกจริงๆนะอยู่เฉยๆก็เปิดได้เฉยเลยแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะเปิดได้นะครับผมเพราะว่ามันก็ โอ้โหโหดมากเลยแหละมาคู่กับเอมิเลียเลมแล้วก็ ท่านไอซ์เนี่ยโอ้ตี damage cri โอ้สุดเทือนนะครับผม <laughs> ทีมนี้ ID 4ผม เก่งกว่า ID 3ผมซะอีกเนาะ อ่ะขายมา และกลายเป็นปลื้บโอ้ ตัวขี้กากนะครับผม <laughs> ใช้ไม่ได้นะครับผมตัวขี้กากเลย โอเคยังไงตัวนี้ โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ได้ไม่ได้อะไม่ออกเลย <laughs> ผมจะกดแบบ ปึ๊บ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 รัวๆเลยไหมเนี่ยให้ตายสิรู้สึกเซ็ง <laughs> มันเริ่มชักจะแบบรู้สึกไม่ไหวแล้ว ก็ยังเกลืออยู่ยกเลิกสักทีสองทีก็ไม่ได้อีกอยู่ดีอ่ะ อ่ะได้ไหมโอ้ โหแต่ละตัวผมโคตรท้อมากเลยอ่ะลูกท้อมากเลย <laughs> โอ้ย เหลืออยู่60กว่าใบ อ่ะเปิดต่อไปเลย ผมว่าผมก็เปิดถูกตู้อยู่อ่ะแต่ว่าทำไมมันไม่ได้อ่ะ <laughs> งงอยู่เหมือนกันอ่ะ ได้ยากได้เย็นจริงๆนะเหมือนที่ผมพูดไปข้างต้นเลยอ่ะ <laughs> แบบสอบถามนั่นอ่ะ <laughs> ได้ยากมากเลยไอตัว ranger มาใหม่หรือ ranger ที่อยากได้อ่ะได้โคตรยาก ถึงแม้ว่าจะมีกิจกรรมที่ มีให้ลุ้นก็ตามเถอะมันก็ได้ยากอยู่ดีอ่ะ โอ้โหเนี่ยมาแบบเนี้ย ใครเขาจะอยากเล่นกัน ได้แต่ตัวกากๆแบบเนี้ย <laughs> มีแค่ผมนี่แหละยังเล่นต่อเรื่อยๆอดทน กัดฟันเรื่อยๆนะครับผมในแต่ละเดือนโอ้โห อ่ะลองลุ้นแบบเงียบๆนะครับผม ชืบ โอ้โห <laughs> บ่ไหวเลยบ่ไหว ฮึบ มาอีกตัวมาอีกตัว ตัวนี้ ฮิเมะ โอเค <laughs> โอเคฟังเสียงหัวเราะซะก่อน <laughs> โอ้ย เอาปึ๊บ ประยุทธ์มาอีกแล้ว ไม่ไหวไม่ไหว เริ่มเซ็งแล้วเก็บตัวกระชาไว้รอเปิดแสงมืดเก่าดีไหมเนี่ย เผื่อมันมาเนาะ เอารุ่นโอ้โหเจสสิก้ามา <laughs> ไม่ไหวเลย เหลือ28ตัวกาชาเปิดอีกไหมได้เปิดอีกว่าเปิดอีกเปิดอีก เผื่อมันแบบ เผื่อฟุกได้อ่ะ มาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยฮัลโหลวงการเกม GM เอ๋ย ตัวใหม่โอ้โหเวนกรรมเอ๋ย ลุ้นต่อลุ้นต่อ ลุ้นความเกลือ มันเกลือจริงๆฮะโอ้โหเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย อ่ะเปิดหมดเลยแล้วกันกะว่าจะเก็บไว้อยู่ไม่เก็บละเรา ชักศูนย์หลายละ <laughs> ศูนย์เกิน ปึ๊บโอ้โหออกตัวดีอยู่นะแต่ไม่ไหวเลย ตัวแบบเนี้ย <laughs> โอ้ย อ่ะเปิดไปอีก อ่ะรอบนี้ล่ะยังไง ได้ที่เธอขอร้อง มาโอ้โหไม่มา โอ้ยมันเริ่มท้อจริงแล้วนะเนี่ย คือต้นเดือนไม่ได้มันก็รู้สึกเซ็งอ่ะอย่างน้อยได้สัก ID ไหน ID นึงก็คงจะดีอ่ะ มาเปิดต่อที่ ID ที่5ดีกว่านะฮะโอ้หลายดีกว่าแล้วมันก็ยังไม่ก่อไม่ได้เลย <laughs> เศร้าพูดแล้วมันเศร้าเหลือเกิน เฮ้ย <laughs> เศร้าจริงนะอันนี้คือเศร้าจริงเปิดมา น่าจะ โอ้หลายดีแล้ว <laughs> มีแค่ ID เดียวเปิดได้ นะครับผมเปิดมา4 ID นะครับผม บ้าบอคอแตกเนาะ โอเคก็หวังว่าจะ ออกให้แล้วกันนะ ID นี้มีตั๋วกาชาแค่นี้ก็เอาเปิดแค่นี้พอเลย <laughs> นะครับผม มีแค่นี้แล้วก็เปิดแค่นี้แหละ รูบี้แล้วก็เก็บไว้ดีกว่านะครับผม กระพริบตาแล้วยังไงคลายมาปั๊บ แล้วก็เปิดได้เลยไหมเปิดได้คือขอร้องคือโอ้โหเวรกรรมเฮ้ยมันได้ง่ายๆหน่อยดิเห็นคนอื่นเปิดได้ง่ายๆอ่ะขอร้องทีเหอะนะจ๊ะวงการเกม มาหน่อยมาหน่อยอ้าวฮึบ มาสักทีเถอะโอ้โห หลายโอ้โหแล้วนะเนี่ยโอ้โห ไม่ไหว โอ้ no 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 กดมาเรื่อยๆป้าปื๊บ ปื๊บป้าบอีกยังไม่ออกปื๊บปื๊บปื๊บโอ้ยกดแบบไม่ได้ลุ้นเนี่ยไม่ได้ลุ้นจริงๆเลยได้แต่คมเกินล้วนๆเลย <laughs> โอ้เป็นกรรมจริงๆเลย โอ้เซ็งๆน่าดูเลย ก็เปิดถูกตู้อยู่นะเนี่ยไอ้ตู้เนี้ยนะครับผมมันเปิดไม่ได้เจเลย ลุ้นแบบ รวดเร็วทันใจก็ เกลือทันใจไปเลย <laughs> เปิดต่อ ID สุดท้ายเลยดีกว่าแห่งความเกลือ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 นะครับผม ไม่เกลือแค่ ID หลัก ID เดียวเปิดได้ไอ้จระเข้โอเค ในคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยมาเล่นให้ดูกันอีกทีแล้วกันนะ <laughs> ไอตัวนั่นแหละนะครับผมจะรีวิว max ไม่ max ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวผมต้องคิดดูอีกทีหลังไมค์ก็แล้วกันนะครับโอเคในคลิปนี้เปิดต่อเลยดีกว่าไอดีสุดท้ายแล้วโอเคลุ้นแบบดิจิตอลลุ้นแบบสายฟ้าแลบ มาเป็นอะไรเนี่ยอะไรไอโอ้โห <laughs> ตัวนี้อีกแล้ว คือยังไม่ได้แหละแต่ว่าถือว่าดีนะครับผมเปิดได้ ปึ๊บแต่มันใช้ได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะผมลืม เอาเฮ้ย เอายังไม่ออกอ่ะ ออกสิเถอะ ออกมาเดี๋ยวนี้ <laughs> ไอ้ธาตุแสงอย่าขี้เหนียวขนาดนั้น อย่ายิงพยอ เหลือเกินโอ้โห คือกดแบบลุ้นมันก็ลุ้นเท่ากับเกลือเหมือนเดิมอ่ะพอกดรัวๆมันก็ เกลือแบบสายฟ้าแลบอ่ะ ให้ตายสิไม่ไหวจริงๆเลยนะเนี่ย <laughs> เอ้ย คือใครดูคลิปนี้คงน่าจะสะใจน่าดูเนาะผมเกลือเนี่ย <laughs> มีไอดีเดียวเปิดได้เก็บตั๋วไปแบบว่าต้องนานอย่างดีอ่ะแม่งเปิดไม่ได้เฉยเลยโอ้โห แต่ละตัวออกมาเรียบร้อยเกลือไป อ่ะเดี๋ยวเปิดเกียร์ ทิ้งท้ายแล้วกัน จะได้เกียร์หรือว่าจะได้เกลือมานะครับผมมาลุ้นกันเลยดีกว่า <laughs> โอ้ย200 รูบี้แรกได้ไหมเนี่ย7ดาวก็ได้ยากแล้วโอ้โห8ดาวยิ่งยากกว่า ออกมาไหมไม่ออก โอ้ ท้อเซ็งเหลือเกิน เกลือไป รอบ2ยังไง อีก200รูบี้เป็น400รูบี้อะ น่าจะเปิดแค่ ID นี้ ID เดียวนะครับผมรอบเดียวด้วยนะครับผมเกียร์นะฮะ <laughs> น่าจะเปิดประมาณนี้พอแล้ว นะID อื่นเดี๋ยวก็ลุ้นแบบแสงมืดเอาแล้วกัน โอ้รัวๆก็ เกลือรัวๆมา <laughs> เวรกรรมจริงๆเลยนะครับผมไม่ไหวจริงเลยโอเคในเมื่อเราไม่ได้ก็ต้องยอมแพ้ไปนะฮะ <laughs> โอเคเผื่อเรามาลุ้นตรงนี้ได้อีกมีสิทธิ์ลุ้นตรงนี้อีกได้ไหมดาวินชีร่างทอง เอาเฮ้ยโอ้โห Ranger token ไม่ได้เลยไม่ไหวจริง โอเคนะครับผมก็ สรุปเลยนะครับผมเปิดได้ ID หลัก ID เดียวเนาะก็ ID อื่นก็เกลือไปนะครับผมไม่เป็นไรเราก็ต้องสู้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเราอย่าเพิ่งยอมแพ้ไปนะฮะก็เหมือนกับที่ ID หลักของเราแหละเล่นมาแรกๆก็ ตัวยังไม่เก่งแต่พอเล่นมานานเข้าเปิดได้อะไรเงี้ยก็โหดขึ้นได้นะครับผมสายฟรีก็อยู่ได้นะสายเติมก็ยิ่งดูได้เข้าไปใหญ่นะครับผมโอเคหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า